เอาเลยเอาเลย
เข้าไปเลย
ไม้เดียวไม้เดียว
คุยกันคุยกัน
หลับเอาขวาน ป่าเรียกกูเรียกกูเรียกมาป่า
อย่ามา
ปากเรียกกันหน่อยพี่ปากเรียกกันหน่อยเงียบไปเงียบไป คุยหน่อยปากคุยหน่อยพี่อย่างเงียบอย่างเงียบ
มอง
พี่มองหัวม่วงหัวม่วงพี่มอง
ปล่อยไปละ
คุยกันหน่อยคุยกันหน่อย
นะคะ
อินอะไรนะ
Infinite
อ๋อโอเค แล้วไปนะแล้วไป
เรียกว่าอะไรนะเรียกว่าอะไรนะ
Infinite
ปัดยาย่า
You know infinity you know infinity
นี่ผมมันติดเองนะครับ
อะไรอ๋อโอเคครับ
ไม่ใช่
หยุดจิ้นมั่ว
เช็คตัวบัคก็เรียบร้อยเนาะทั้งสองทีมเข้าแถวด้วยครับ
ล้างรถครับ
เป็นพิตตี้บอยเหรอเนี่ยพิตตี้บอย
กดเหมือนเดิมครับ อย่างแรกเลยก็คือถอดรองเท้าใส่ใหม่หนึ่งรอบ ใครที่ไม่ได้ใส่รองเท้าตามที่กำหนดถอดรองเท้าด้วยครับ แล้วก็เคลียร์ emote ในการที่กด enter ครับ เรียบร้อยหมดแล้วเนาะ พอทีเดียวเนาะ เดี๋ยวหลุด ขอลอง โอเค
ใครวะน่ะ
ฮะ อะไรเพิ่มพี่ปังคนนึง ได้ครับ ได้สิ ลงมาเลย เขาสำรองหรือเปล่า
1 2
ไม่ใช่สำรองใช่ไหมโอเค
3
ถ้างั้นลง
4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 16 17แล้วเขา17 คนอ่ะ
ขนมปัง
ฝั่งนู้นทำไมอะ
เคลียร์ ขนมปังตัวบักก่อน เช็คตัวบักขนมปังหน่อยครับ พี่วิกฝากขนมปังด้วยค่ะ โอเค กดเหมือนเดิมนะคะ คือห้ามปีนขอบนะคะ ถ้าขึ้นไปชุบเพื่อนหรือปั๊มเพนจะโดนกรรมการดึงออกจากสนามทันทีนะคะ แต่ถ้าขึ้นไปแล้วลงมาเลย ก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ห้ามปั๊บศพสามารถพูดได้เคลื่อนย้ายศพได้ ห้ามอุ้มศพค้างไว้ ถ้าจะตอบโต้ให้ปล่อยศพออกก่อนนะครับ แล้วก็ห้ามกด X เพื่อสลับอาวุธ แล้วก็ยกเลิกอาวุธ ห้ามกด Y ด้วยนะคะ เพราะว่ากด Y
กดจุบกระตุก
มีปัญหามาแล้วเนาะ ตอนนี้มีการปล้น การปล้นเป็นการกด Y นะ ถ้าตัว
กลัวอะไรครับไม่มีกลัวนะ
ใช่ไหม
ไม่มีกลัวนะ
โทษตัว K ครับ ตัว K ตัว K แล้วก็ถ้าตัวบั๊กให้ยกมือแล้วก็วิ่งมานะครับ วิ่งออกจากสนามขอบสนาม
อ๋อไม่กระตุกใช่ไหมคะโอเค
ทุกคนพอเข้าใจนะครับ แล้วก็เดี๋ยววิ่งไปให้สุดป้าย ถ้าพร้อมแล้วให้บอกกรรมการตรงเหนือป้ายนะคะ แล้วก็จะมีกรรมการ บอกเริ่มโดยการที่ยกมือ ถ้ายกมือลงก็คือเริ่มการแข่งขันได้นะคะ เข้าใจ
ใช่ครับ
แยกตามป้ายเลยค่ะ
ขอดมยาดมแป๊บนึงสิ
พี่ดากอนเอาเลยครับ เฮ้ยพูดวอกอีกแล้วไม่พูดวอกตอนท้ายอีกแล้วไอ้วุกเพราะเองเลยเองอยู่
พี่
เหมือนใจรักเขารู้ตัวปะเขาไม่ลงมาเลยเขายืนอยู่ข้างบนน่ะ
เขาเป็นกรรมการไม่ใช่เหรอพี่
ไม่
สภาข้างบน พี่สภา
แต่รักเขาไม่วิ่งมาเล่นกับเราเลยปกติเขาต้องวิ่งมาเล่น
อยู่ครับพร้อมแล้วตะโกนบอกนะ
พี่สภาแกล้งแบบเดี๋ยวแอบพูดในวอลบอกไปแบบนินทาบอกว่า
อุ้ยตะโกนหน่อยฮะไม่ได้ยินเลยฮะ
อุ้ยถ้าตะโกนก็ได้
ติงได้เขาใจรักอยู่ตรงนู้นทางเข้านู่น
เหรอ ติ้งได้
normal แต่คุณย่าพูดเสียงดังหน่อย
ติ้งได้เขาไม่ได้ยิน
ติงได้เขาไม่ได้ยิน
ได้ ชาวติ้งได้เขาไม่ได้ยิน
หนู
ครับ
แบบแกล้งแบบเดี๋ยวพอแข่งแกล้งแบบนินทาแบบ Infinite บอก Infinite เขาทะเลาะกันน่ะบอกว่าเรื่องอะไรไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่
แกล้งใจรัก
คุณย่าก็แบบอะไรโต๊ะโต๊ะอะไรสักอย่างอ่ะ
จะอะไรโต๊ะอะไรสักอย่างไม่รู้
ทะเลาะกันเรื่องโต๊ะแล้วแบบไม่คุย
ทะเลาะกันใหญ่เลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ แบบจะแกล้งใจรักอ่ะ
จะแกล้งเซอร์ไพรส์
ใช่ใช่
โอเคครับพร้อมครับพร้อมครับสภาแจ้งเลยครับพร้อมแล้วครับ
ได้เลย ทาง Infinite พร้อมแล้วนะครับ
กระตุก
ความชอบนะครับทุกคน
อย่ากระตุกนะ
เล่นเท่าที่ไหวหันหลังชนกัน
อะไร
พูดดิในไฟพูดปกติ
โอเคโอเคโอเค
ชิคไม่
หันหลังชนกันสู้ด้วยกัน
เข้ามือลงยังอ่ะ
วิ่งชนแล้วก็หันหน้าหนี
ยังครับพี่จุ๊บ
ชนเลยอย่าหันหน้าหนีแต่เล่นด้วยกันเนี่ยตีเพื่อนก็ตีไปเลย
มีเพน60ใช้หมดเลยนะ
แล้วเขาเริ่มแล้ว มาใกล้ๆกันใกล้ๆกันใกล้ๆกัน เอาเลยเอาเลย
เข้าไปเลย
ไม้เดียวไม้เดียว
คุยกันคุยกัน
หลับเอาขวาน ป่าเรียกกูเรียกกูให้มาฟัง
อย่ามา
ปากเรียกกันหน่อยพี่ปากเรียกกันหน่อยเงียบไปเงียบไป คุยหน่อยปากคุยหน่อยพี่อย่างเงียบอย่างเงียบ
มองพี่มองหัวม่วงหัวม่วงพี่มอง
ไปละ
คุ
ยกันหน่อยคุยกันหน่อย
ขี้เกียจพูด ตีใครไม่รู้หัวนึงอะ
ใครคุยเล่นใครคุยเล่นมาหมองมาหมองมาพี่เนี่ยมา
ไงหลำคุยแล้วหลำบอกกระหม่องนะ
หมองพูดดีมอง
เราเสริมคนนึงเราเสริมคนนึงมาอ่ะ
พี่เนี่ยไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบนะ
พูดหน่อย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 พูด
กูแทงให้กูแทงให้กูแทงให้แทงไปแทงไปแทงให้
ทำไมกูแทง
ตอนที่เขาบอกหัวม่วงนี่คือหัวม่วงไหนวะเนี่ย
กูแทงไม่ได้วะ
ทำไมเขาอ้างว่าอุ้มอ่ะไม่หมายถึงเขาจะได้ชุบไง
ใช่หมายถึงว่าตอนไฟอยู่
คือใช้เพนไปกี่อันเนี่ย
ไอ้เหี้ยเพลงกูหมดแล้ว
หนูโดนไม้
ใช่เหรอ เอาเพิ่มป่ะ
เพลงกูหมดแล้ว
เอาเพิ่มป่ะเอาเพิ่มป่ะ
ฆ่ากูไม่ได้สักที
เอาเพิ่มไหม
เอาดิหมดเลย
นี่ตรงจุมีตรงจุมี
บอสเป็นไรตายอ่ะ
ไม่ใช้สักขวด หนูว่าเป็นไรตายไม่รู้ใช้ไปขวดเดียว
จุมได้หัวหนึ่งอ่ะพอใจละ
เฮียภาพหนูตัดว่ะพี่
กูไม่
ภาพตัดเหรอ
แทงคนละ
ภาพตัดเดี๋ยวพี่
คนที่มีอาวุธอ่ะเข้าไปเอาสักศพหนึ่งแค่นั้นพอภารกิจคือแค่ศพเดียว
คนละหัว
ให้คนละศพเดียว
เน้นคนละหัว
เราก็กระจายกันเถอะ
ไม่
ใช่กระจายไปเลย
ไม่ได้ไม้ดวงแล้วนะ ไม่ได้ไม้โชคนะวันนี้
ต้องกระจายกระจายคือโดนปากลุมนะ
ครับทาง
บอกเลยเหมือนผมเมื่อกี้เนี่ย
พร้อมแล้วครับ
3-1อ่ะจะไม่ได้ตีเลย
ทำอะไรนะทำอะไรนะขออีกที
แค่คนละหนึ่งศพ
รวมหรือไม่รวมรวมหรือแยก
พร้อมครับ Infinite พร้อมนะครับ
เล่นรวมกันใช่ปะ
ทราบครับรับทราบ
พี่ตังบอกรวมครับพี่
ต้อง call fight ไหมเนี่ยกูไม่พูดสักคำเลย
รวมแต่ไม่ต้องแบบรวมกันมากขนาดนั้นถ้ากระจายไปโดนปากเขาลุ้มปากเขาเยอะ
ภาพหนูตัดแบบเมื่อกี้หนูขอใหม่
เริ่มแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยไหว
ไหวดิ
ไหวดิ
จัดสองหัวไอ้เหี้ยมันหนูหวั่นตรงนี้วะ
โอ้โหคนเยอะเลย
เอาเลยเอาเลยโอ้โหแบบ
เอาก็เอามา
อุ้ยไอ้เหี้ยภาพตัดของจริง
ไว้ก่อนปากเล่นใครเล่นนะพี่พูดนะ
ตายตายตาย
กูภาพตัดของจริง
ลุงผมตายแล้วตามมาช่วยเดี๋ยวช่วย
กูภาพตัดของจริง
ปากคุยดิปากคุยดิ
คุยกันคุยกันคุยกัน
พี่ลำมองพี่
เข้าไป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 สวยสวย
หมดแล้วเหรอไม่มีใครพูดเยี่ยงสักคำเลย
เอาบอแลนกับกำลังอุ้มศพมึง
วันนี้กูแปลกมากเลย
ภาพหนูตัดอีกแล้ว
มายืนตรงกลางก่อนมายืนตรงกลางก่อนมายืนตรงกลางก่อน
ว่าพี่เหมือนเมาเมาแล้วภาพตัดอะ
ไม่ได้สักหัวเลยกูเมื่อกี้
ยังไม่2 ทุ่มเลยนะ
ขอบคุณครับ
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 เราไม่ได้เจอกันเลยนะยาย่าไม่ใช่ยาย่าอูอ่ะ
เดี๋ยวขอแจ้งเพิ่มนิดนึงนะครับ ถ้าระหว่างแข่งขันมีอะไรที่แบบท้วงเกี่ยวกับการคำตัดสินนะครับ ให้แย้งก่อนออกไปนะ ถ้าออกไปแล้วถือว่าแย้งไม่ได้แล้วนะครับ
ได้ครับ
ครับขอบคุณ
ขมิ้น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 
ขอบคุณมากครับ
จะแบบจะให้บ่นกระปอดกระแปดป่ะแบบระหว่างทางที่เดินผ่านใจรักอ่ะ
ก็คือคุณย่าวิ่งไปก่อนครับครับ
คนครบไหม
ครบครับ
ติดอะไรอยู่เอ่ย
กำลังจะไม่ครบแล้วค่ะ เพราะว่า
ตกแบบเหรอ
อ๋อไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่สภา
ไม่ครบคือไม่ครบแล้วค่ะจะเริ่มครบ
เขาออกไปแล้วค่ะ
ครับเชิญครับเชิญครับ
ขาดหนึ่งครับ
โอเคครับ โอเคครับ19โอเคครับครับ
ไม่ก็บอกแล้วใช่ป่ะว่าอย่าไปพูด
ครับ
เอาแล้วขึ้นไม่ได้อะฮัลโหล
ขอบคุณครับทุกท่าน
ก็
ใจเย็นๆนะครับ
ก็กลวยไม่รู้เรื่องอ่ะกลวยก็
แล้วพูดเยอะทำไมอ่ะ ไปไหนแล้ววะเจรักไปไหนแล้ววะเจรักไปไหนแล้ววะเจรักไปไหนวะ
ใช่ใช่ใช่แต่น้องทำงานต่อ น้องต้องอยู่สนามต่อ
โอ้
ไม่เป็นไร
อดปั่นเลย
น้องหายไปไหนไม่รู้ว่าตอนจบ
น่าจะไปดูอีกสนามหนึ่งเปล่า
นะ